อ่าฮะท่านกำลังตามหาร้าน Robux แจ่มๆอยู่หรือเปล่าครับ ผมขอแนะนำร้านนี้เลย Bubble Shop ทางร้านนะครับผมมีบริการเติม Robux VIP Server แล้วก็ยังมี ID Pass ด้วยนะครับ แล้วทางร้านยังมีบริการ keep item แบบต่างๆด้วยนะครับ เช่น Blox Fruits King Legacy All Star และก็อื่นๆอีกมากมายนะครับผม ยังมีอีกนะครับ ผมมีจำหน่าย ID เกม Roblox ไก่ตันราคาเริ่มต้น 50 บาทเท่านั้นนะครับ และท่านใดที่ไม่มีเวลาฟาร์มนะครับ ทางร้านยังมีการรับฟาร์มรหัส Roblox ของท่านด้วยนั่นเอง ครบจบในที่เดียวเลยนะ ก็กล่าวสวัสดีทุกคนนะที่นี่นะครับผมอยู่กับนายต้นอีกแล้วนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมเรากลับมากับ map Project Slayer อีกแล้วนะครับผมแล้วก็เมื่อวานนะครับผมก็ลงคลิปแล้วก็พังใช่ปะผมเลยลบคลิปไปลงใหม่นะครับผมแล้วก็ลบอีกแล้วนะครับมันพังเกินไปนะคลิปนั้นนะต้องขออภัยจริงๆนะครับผมแล้วก็ปรับหลายอย่างอยู่นะนะผมแค่ลงใหม่รอบหนึ่งนะครับ <laughs> นะครับผมก็วันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวมนโลหิตเลือดอสูรนั่นเองทุกคนนะครับของเนซึโกะนะครับผมเป็น Blood Explosion นั่นเองนะครับหรือว่าเลือดระเบิดนะ <laughs> ซึ่งไม่ต้องไปแปลเป็นไทยแล้วกันนะครับเอาเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิมยังเท่กว่าเยอะเลยนะครับผมโอเคก็ซึ่งเราจะมารีวิวกันนั่นเองนะอุ้ย ร้อนร้อนลืมใส่หมวกลืมใส่หมวกนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนั่นเองทุกคนนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้บอกจุดฟาร์มเหมือนเดิมนะเดี๋ยวแค่บอกวันอื่นแล้วกันนะครับผมเพราะคลิปมันพังขี้เกียจ <laughs> นะครับก่อนที่จะไปรีวิวนะครับผมก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยทุกคนนะคนไหนยังไม่ได้กดนะฝากกันกดกันนิดหนึ่งนั่นเองนะครับผมใช้แล้วไปรีวิวเลยดีกว่านะครับผมทุกคนเมื่อกี้ผมหลุดอีกแล้วนะครับผมแล้วกลับมาปุ๊บท้องฟ้ามืดครึ้มเลยนะครับผมโอเคเริ่มรีวิวกันดีกว่านะครับผมก็เดี๋ยวจะรีวิวกับพวกนักล่าอสูรกากๆพวกนี้นะครับผมโอเค <laughs> ไม่น่ากากหรอกมั้งพวกนี้นะครับผมโอเคครับ skill แรกนะครับหรือ skill Z นะครับที่มีชื่อว่า Blood Shot นะครับผมเป็น skill ที่สามารถเล็งได้นะนี่นะครับผมเล็งได้แล้วก็ปล่อยปุ๊บ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยววิ่ง cooldown โคตรเร็วนะ skill นะไปได้ก็เสร็จแล้วเอาเสร็จแล้วนะทุกคนดูดิปึ๊บระเบิดไป แล้ววงกว้างมากนะครับผมจบแล้วเป็นนักล่าอสูรแต่ปีนขึ้นแค่นี้ไม่ได้ก็เป็น bot อะเนาะระเบิด โอ้ เฮ้ยอยากมา เฮ้ยโคตรโกงอ่ะทุกคนนะครับผม skill เนี้ยแล้ว skill ของไอ้พวก Blood Explosion โกงมากเลยแต่ละ skill นะครับผม skill แค่ skill แรกก็เกลียร์แล้วล่ะนี่ระเบิดไป <laughs> โทษนะต่อ skill 2นะครับผม skill X นะครับที่มีชื่อว่า Explosion ChokeSlam นะครับเอาตัวไหนดีตัวนี้ลันเดี๋ยวล่อมากัน มา มันมาละนะครับผม skill X เอ้าแม่งมันกันเอ้า โอเคมาอีกรอบนึงครับผม X ฮึบ จับ เป็นไงทุกคนจับด้วยระเบิดไปเฮ้ยโคตรแรงเฮ้ยคนละเสร็จแล้วนะครับผมอีกรอบนึง Explosion ChokeSlam ฮึบ แล้ว combo ต่อเฮ้ยโกงเกินว้าก็ skill X นะครับจะเป็นเหมือนการ จับศัตรูขึ้นไปบนฟ้านะครับแล้วก็ผลักมันลงมาเนาะ damage แรงมากครับผมฮึบ นี่ไงระเบิดอีกแล้วก็ combo ต่อเป็นไง combo ไม่น่าจะ combo อย่างนี้นะ โอเคนะครับถึงที่ skill ที่3แล้วนะครับผมที่มีชื่อว่า Explosion Burst เหรอนะครับผมประมาณนี้นะครับผม Explosion Burst นะครับเป็น skill C นะครับผมลาน1 2 3เริ่มเลยเฮ้ยเอาคนค้างเหรอเฮ้ยวิ่งเป็นไงเอาระเบิดวิ่งและระเบิดด้วยทุกคนนะครับผมโอ้ยเดี๋ยวนะถ้ามันแปลกๆนะ อ๋อวิ่งเข้าไปแล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับผมคิดว่าต้องกดค้างโอเคนะครับผมรู้สึกว่ามันติดเผาด้วยนะครับExplosion Slam เอาไม่โดนอีกรอบหนึ่งนะครับผมอีกรอบหนึ่ง skill C ฮึบปึ๊บระเบิดติดเผาด้วยนะครับผม4ละ damage แรงอยู่นะติดเผาก็จับ combo อย่างเดือดเลยนะเนี่ย combo เป็นนี่แบบโคตรโกงนะเนี่ยไอมนโลหิตอันนี้นะครับผมก็คือเหมือนว่าถ้าเรานะครับผมกดค้างนะครับผมก็จะสามารถวิ่งไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ก็มีจำกัดอยู่นะวิ่งไปปุ๊บแล้วก็จะปล่อย skill ออกมานั่นเองด้วยนะครับผมโอเคแต่ถ้าเรากดทีนึงก็ปล่อยเงี้ยก็เป็นประมาณนี้นี่ครับผม <laughs> เฮ้ย เรียบร้อยงำโอเคทุกคนนะครับต่อมา skill 4นะครับผมหรือ skill ตัว N นะครับผมเป็นที่มีชื่อว่า Explosion Landmine นะครับผมซึ่งมันอะไรไม่รู้นะครับผมโอเคเดี๋ยวลองดูนะผม skill N 1 2 3ฮึบ เอาชาร์จเหมือนกันเลย เอาหมุน โอ้อันนี้นี่เลือดใช่ปะนี่น่าจะเป็นเลือดของตัวผมนะ อ๋อโปรยเลือดออกมานะครับน่าจะต้องให้ศัตรูมาเหยียบโอเคมา skill N 1 2 3ฮึบ โอ้เป็นไงทุกคนระเบิดด้วยทุกคนนะโอ้โห โอ้โห ลุกไม่ขึ้นเป็นไงทุกคน เอาชิบหายหมดอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งฮึบมา เอ้ย skill N โปรยเลือดออกมาระเบิด พยายามล่อให้มันโดนเลือดนะผมโอ้ยมันหลบได้หมดเลย ระเบิดนะผมอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งเฮ้ยอย่าอ้อมดิเฮ้ยฉลาดยังเอ้าเลือดกูหมดเลยยัดมัน โอ้ยถ้าเกิดกด N อีกรอบหนึ่งคือบังคับระเบิดอ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวมันกด N อีกรอบหนึ่งได้ด้วยทุกคนผมลืมนะผมอีกรอบหนึ่ง อ่ะวางไปฮึบ อ๋อโอเคระเบิดทั้งหมดตุ๊บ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 โอ้โหทุกคน เฮ้ยยังเดือด เอาโดนตัวนู้นด้วยเอาชิบหายแล้วผมโดนลุมนะผม โอเคนะต่อมา skill 5กันบ้างนั่นเองทุกคนนะครับที่มีชื่อว่า Explosion Blood แล้วก็มีจุดอีก3ตัวเท่ดีนะผมโอเคเดี๋ยวลองดูนะ skill นี้เป็น skill V ด้วยนะลองดู โอ้ยกดค้างเหรอ เป็นการไล่ลำนั่นเองเดี๋ยวอีกรอบอ่ะพร้อมแล้วนะครับผมกดตัว V ฮึบ ไม่โดนโอ้โห เดี๋ยว <laughs> เฮ้ยมันก็ใช้ได้แล้วลองให้มันมาใกล้ๆก่อนนะครับแล้วให้ใช้นะแบบไม่โดนดาบฟันนะไม่โดน cancel อ่ะฮึบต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 ึบโอ้โห วิ่งโคตรแรงนะผมหมดประโยชน์แล้วตายแล้ว chokeslam โอเคแล้วสำหรับ skill V Explosion Blood นะครับก็น่าจะมีแค่เตะเตะต่อยต่อยนะครับผมเหมือนเนซึโกะที่ใช้กันเนาะ โอเคนะผมเรามาถึง skill สุดท้ายนะครับผม skill B นะครับผมที่มีชื่อว่า Blood Burst นั่นเองทุกคนนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นไงนะ1 2 3ฮึบ เป็นการพุ่งไปแล้วก็ตีนั่นเองทุกคนนะแล้วก็กด B อีกรอบหนึ่งนะฮึบกด B เฮ้ย มาพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะล่อมันมาก่อนลันไม่ให้พลาด มาล่อมาแล้วก็กด B ฮึบล่อตรงไหน นะครับเรียบร้อยแล้วเราก็กด B รอบนึงฮึบ ว้าว ว้าวอ๋อ อ๋อเหมือนจะติดเผาเลยทุกคนนะครับผมแต่ละ skill ของเนซึโกะติดเผากับทุก skill เลยนะทำไปเล่นไปนะผม chokeslam ฮึบ ตาย <laughs> เฮ้ยพร้อมแล้วนะผม ติดเผาเรียบร้อยกดอีกทีหนึ่ง ตีเคโคตรเท่เลยอ่ะ คุยหรือควีนเลยด้วยนะผมโอเคจบกันดีกว่าเอา โอเคทุกคนนะครับผมมนต์โลหิตอสูรของเนซึโกะก็ได้มีแค่นี้นะครับผมก็เป็นมนต์โลหิตที่ผมว่าเล่นง่ายมากเลยนะครับผมก็ลองไปใช้กันดูได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็แบบ มีหลายคนว่าหาวิธีการได้นะก็ต้องไปสุ่มนะครับผมซึ่งมันก็โอกาสออกเหมือนกันหมดนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับให้ทุกคนลองไปใช้ดูกันได้นั่นเองนะครับผมเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม เฮ้ยลองดูอีกรอบนึงดีกว่าเฮ้ยระเบิดนี่